ทำสีตู้สุดว้าวให้ฟรีเมื่อออกรถกับ Truck to Hand ชอบก็จัดประหยัดทำไม
สนับสนุนรายการโดย บริการรับฝากขายรถบรรทุกมือสอง เครื่องจักรก่อสร้าง เครื่องจักรเกษตรมือสอง กับ Truck to Hand ได้ราคาดี ติดต่อหาลูกค้าและเจรจาให้ ให้ Truck to Hand เป็นผู้ช่วยดูแลคุณ
สวัสดีแฟนๆ Truck to Hand ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ X Truck to Hand และน้องมุก Truck to Hand นะครับ
สวัสดีพี่เอค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้เรามาพบกับรายการใหม่ของเรานะครับ ชื่อรายการว่า Truck to Hand เรื่องนี้ต้องแชร์นะครับ เราก็จะเป็นรายการใหม่ที่ช่องของ Truck to Hand พูดคุยนะครับ เอาข่าวสารนะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจมาแชร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยานยนต์นะครับ เรื่องของรถบรรทุกต่างๆนะครับ รวมไปถึงข่าวสารอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นประโยชน์กับแฟนๆ Truck to Hand นะครับ เราจะเอามาแชร์ให้ทุกท่านทราบกันในรายการนี้ ก็เรื่องแรกวันนี้เรามีเรื่องอะไรครับน้องมุกครับ
ค่ะ วันนี้นะคะทาง Truck to Hand มีโปรโมชั่นใหม่ค่ะ ก็คือออกรถกับ Truck to Hand ทำสีตู้ให้ฟรีเลยค่ะพี่เอก
ทำสีตู้
ใช่
มันคืออะไรครับน้องมุก
ตู้นะคะก็คือเป็นตู้แห้งสิบบานนะคะ เป็น เอฟ ที อาร์ ของเรานะคะ โดยปกติแล้วรถที่ original เลยคือจะเป็นสีขาวล้วน
อ๋อ
ทาง Truck to Hand ของเรานะคะ ก็เลยมีไอเดียว่าเราจะตกแต่งสีสันตู้ของรถบรรทุกเนี่ย ให้ออกมาเป็นสีสันสดใสสะดุดตาสะดุดใจแบบขับไปแล้วรู้เลยว่ารถของเราคือสีอะไร
อื ม อ๋อ ก็คือปกติรถมันเป็นสีขาวขับ่ไปก็เหมือนกันทุกคันแต่
ใช ใช
Truck to Hand ทำสีให้
่ ใช่ โดยมีด้วยกัน
เมื่อกี้เน้น ว่าฟรี
ฟรี
ฟรีนะครับอ่าโอเค
ใช่ค่ะ ฟรีค่ะ แล้วก็มีด้วยกันถึงสี่สีเลยค่ะพี่เอกก็จะมีสีแดง
อืม
สีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงินค่ะ
อ๋อแล้วไอ้ที่ว่าทำสีตู้เนี่ยนะครับมันทำตรงไหนบ้างครับน้องมุกครับ
ก็จะมีตรงด้านบนนะคะ หมวกบังลม
หัวบังลม
ด้านหน้าก็คือเหมือนตรงกระจังหน้าค่ะพี่เอก
อ่ากระจังหน้ากันชนหน้าวันนั้นเนาะโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นตัว อ่า แผงด้านหน้าของตู้
หน้าของตู้นะครับ
ใช่แล้วก็จะมีตรงขอบล่างของใช่
ขอบล่างอืม
ของตู้แห้งทั้งหมดเลย
ครับ แต่จริงๆถ้าเกิดดูจากรูปที่ที่กำลังโชว์อยู่ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่านอกจากขอบด้านล่างแล้วเนี่ยก็จะมีตัวกันชนด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายของตู้ด้วยที่เราก็ทำสีให้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าออกรถไปเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไปเลยนะครับอยากได้สีอะไรแจ้งเรามาเราทำให้หมดนะครับแล้วมีคำถามครับน้องมุกถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าผมอยากได้รถสีม่วงอยากได้สีชมพูหวานๆเป็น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 ผู้ชายสายหวานอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
Truck two hand ทำได้ไหมครับ
อยากจะบอกเลยนะคะว่า Truck to Hand ทำได้ทุกสีค่ะ เพราะว่าเรามีทีมงานทำให้นะคะ แต่อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากจะได้แบบสีโทนไหน เฉดไหน พาสเทลประมาณนี้ หรือแบบอยากได้สีแนวไหนก็คือเข้ามาคุยกับเราก่อนได้เลย
อ่า นะครับรวมไปถึงอันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มก็คือที่เราเห็นในรูปนะครับรถมันจะมีทำสีในตำแหน่งต่างๆเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้ตำแหน่งอื่นเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับหรือตำแหน่งที่ Truck2hand ทำโชว์อยู่เนี่ยที่กำลังจะทำคันนี้คือทำส่งมอบลูกค้านะครับที่เราเห็นกันอยู่นี่
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดไม่อยากได้ตำแหน่งตรงนี้นะครับอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็เข้ามาคุยได้นะครับจริงๆแล้วเรามีทีมงานทำสีเป็นของเราเองนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเรามีทั้งหมด
มาตรฐานเลยค่ะ
อยากได้แบบไหนมาคุยกันเดี๋ยวทางเราจัดให้นะครับก็พูดง่ายซื้อรถกับเราไปนะครับเดี๋ยวเราบริการให้เต็มที่นะครับแล้วตัวที่เราโชว์เนี่ยมันเป็นรถตู้แห้งสิบบานนะครับแล้วพวกรถคอกอะไรต่างๆที่
ใช่ค่ะ
Truck2hand มีเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเขาสนใจนี้ทำสีให้ด้วยไหมครับ
ทำสีได้หมดทุกคันเลยค่ะ สมมติว่าลูกค้าอยากเป็นกระบะคอกใช่ไหมคะ ตัวคอกปกติอาจจะไม่มีสีแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นสีแบบสีน้ำเงินสะใจมาก
อืม
ตัวนี้ก็คือเราทำให้ได้เหมือนกันค่ะ อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหน
อืม
อยากได้ดีไซน์แบบนี้ เพียงแค่เข้ามาคุย
สรุปนะครับเรื่องเรื่องที่เรามาเล่าเรื่องที่เรามาแชร์กันในวันนี้นะครับก็คือเป็นโปรโมชั่นของ Truck2hand นะครับซื้อรถบรรทุกมือสองกับ Truck2hand โดยเฉพาะตอนนี้รถตู้แห้งนะครับเราทำสีให้ฟรีนะครับมีสี่สีประกอบไปด้วย
แดง เหลือง เขียว น้ำเงินค่ะ
โอเคมาเลือกกันได้เลยนะครับแล้วนอกเหนือจากรถนะครับที่เรานำมาโชว์ในรูปวันนี้นะครับทาง Truck2hand เองนะครับก็ยังมีรถที่จำหน่ายอยู่แล้วก็พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับตอนนี้มีอยู่หลายคันเลยนะครับอย่างเช่นนะครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้ากระบะคอกสูงนะครับก็คันนี้ถ้าดูจากภาพจะเห็นเลยนะครับว่าทำสีน้ำเงินสวยมากนะครับสุดว้าวคันนี้
สวยจริงๆค่ะคันนี้ ใช่
คือขับไปนี่ไม่อายใครแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับหล่อไม่เกรงใจใครนะครับรถคันนี้นะครับคันที่สองนะครับที่เรามีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็น
ใช่
Hino เอ็กซ์ แซด ยู นะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้านะครับตัวนี้เป็นรถบรรทุกสี่ล้อเล็กนะครับเรียกว่าสี่ล้อตู้แห้งนะครับเป็นรถที่ไม่ติดเวลานะครับวิ่งในเมืองนะครับสบายๆเลยหรือจะวิ่งนอกเมืองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
คันนี้คือบอกเลยว่าแบบเล็กกระทัดรัด
นะครับ กระทัดรัดแต่ตู้บรรทุกของได้เต็มพิกัดนะครับเล็กแต่แน่นไปด้วยคุณภาพนะครับคันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
Truck2hand มีนะครับก็เข้ามาชมกันได้นะครับคันต่อมาจะเป็นตัว เอฟ วี เอ็ม สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับตัวนี้ตัวถังจะเป็นตัวรถบรรทุกน้ำนะครับก็ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งตามต่างจังหวัดที่ไปส่งน้ำแจกจ่ายน้ำนะหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่ทำเรื่องของถนนก่อสร้างถนนนะต้องมีการลดน้ำที่ถนนเนี่ยรถคันนี้จะมีท่อด้านข้างที่ปล่อยน้ำได้ด้วยนะครับก็ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยเช่นเดียวกันส่วนอีกคันนึงนะครับจะเป็นตัว Isuzu เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้ากระบะคอกนะครับตัวนี้ก็รถค่อนข้างสวยมากปีใหม่ด้วยคันนี้นะครับ
คันต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Isuzu นะคะ จี เอ็กซ์ แซด ส สามร้อยหกสิบ แรงม้า ตัวนี้จะเป็นรถหัวลากนะคะ ซึ่งด้านหน้าเราก็จะแบบแต่งเป็นโครเมียมให้ก็คือสวยมากคันนี้นะคะ
อืมก็คือตัว จี เอ็กซ์ ต้องบอกครับว่าเป็นรถปีใหม่มากนะครับ ถ้าเกิดในรุ่นของ Isuzu ก็คือเป็นตัว King of Truck นะครับ เป็นรถตัวล่าสุดของ Isuzu เพราะฉะนั้นรถคันนี้ปีค่อนข้างใหม่นะครับ สภาพรถนี่คือสมบูรณ์มาก เป็นหัวลากนะครับ อันนี้ขายเฉพาะหัวนะครับ มีมีหัวอย่างเดียวเลยมาดูได้นะครับ
แล้วก็ยังมีนะคะ Isuzu เอฟ วี เอ็ม สามร้อย แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็น สิบ ล้อตู้แห้งค่ะพี่เอก
อืม
คันต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Hino นะคะ เอฟ แอล แปด เจ นะคะ ตัวนี้ สองร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เป็น สิบ ล้อตู้แห้งเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยจะเป็นของ Hino ค่ะ
อ๋อ เป็นของฮีโน่เนาะ
ใช่
ครับผม
แล้วก็คันสุดท้ายนะคะที่เรามีเยอะมากๆเลยก็คือเป็นตัว Isuzu นะคะ เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า คือตัวที่ทำสีส่งมอบให้ลูกค้าไป ตัวนี้ก็คือเรามีสต็อกแล้วก็มีของพร้อมส่ง หมายถึงมีรถพร้อมส่งให้ลูกค้าเลย
ต้องบอกว่าตัว เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ แรงตัวนี้นะครับ ทาง Truck to Hand เองนะครับ มีรถอยู่หลายคันมากนะครับ เป็นล็อตที่เราได้รับมาล็อตใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัว เอฟ ที อาร์ คันนี้เป็นรถที่มาจากบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งซึ่งเข้ารับบริการหรือเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการมาตรฐานของ Isuzu ตลอดนะครับ ตลอดช่วงของเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทุกคันนะครับ การันตีเรื่องคุณภาพนะครับ
ใช่
และรถของ Truck to Hand ที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับ เราก็มีการเก็บสีให้ด้วยนะครับ ว่าถ้ารถมาอาจจะมีเลอะมีอะไรเงี้ยเราเก็บให้นะครับ แล้วก็รับประกันว่ารถนะครับไม่มีการชนอุบัติเหตุแรงมาไม่มีนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยจมน้ำท่วม ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับ สีที่เราเก็บก็คือเก็บให้ให้มันดูสวยขึ้นให้มันดูสดขึ้นนั่นเองนะครับ รวมไปถึงตัวสีที่เราตกแต่งเพิ่มนะที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้
ใช่ค่ะ
รถทุกคันนะครับดูแลโดยช่างมาตรฐานนะครับ เราจอดอยู่ในศูนย์บริการอีซูซุนะครับ ก็ใช้ช่างอีซูซุนี่แหละเป็นคนดูแล เพราะฉะนั้นการดูแลเครื่องไม้เครื่องมือเป็นมาตรฐานทั้งหมด รับประกันนะครับ ซื้อรถกับ Truck to Hand นะครับ ไม่งองแง ไม่เสียกลางทางนะครับ วิ่งงานไม่สะดุดแน่นอน อันนี้รับประกันเลยนะครับ แล้วก็รถ Truck to Hand ทุกคันนะครับ เรามีการรับประกันให้จากทาง Truck to Hand เอง หนึ่ง เดือนหรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะครับซื้อรถไปมีปัญหากลับมาหาเราได้
ค่ะ
อันนี้รับประกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้ว่าซื้อรถ Truck to Hand ดีแน่นอนครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโปรโมชั่นที่นำมาแชร์ให้ในวันนี้บอกเลยว่าเรื่องนี้มันต้องแชร์
และสำหรับนะครับแฟนๆท่านใดที่มีเรื่องหรือมีข้อสงสัยในเรื่องอะไรนะครับ สามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะหาข้อมูลมาแชร์กันทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ความรู้และได้คำตอบไปด้วยนะครับ
ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย